ฟิวส์ กิติกรโทปีนะครับก็ ชื่อในวงการนักแสดงก็ฟิวส์ กิติกรนะวันนี้ก็ทำอาชีพเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องนะครับแล้วก็อาชีพธุรกิจส่วนตัว อาอาชีพที่ผมแสดงละครก็จะเป็นละครจากจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ช่องเจ็ดสีจริงๆแล้วการเป็นอาชีพนักแสดงของผมแล้วก็การเป็นนักร้องก็ผมก็มองว่ามันยังเป็นอาชีพที่ยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับก็มันอาจจะ สักพักหนึ่งมันมีได้เล่นมาแล้วก็สักพักหนึ่งก็อาจจะหายไปวันนี้ผมก็เลยมองอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริม ก็ได้มองอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่ผมมองไว้มานานแล้วแต่ว่ายังคิดว่าเราไม่กล้าทำว่าอาชีพนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะทำมันได้ไหมเราจะขายมันยังไงแล้วเราจะเข้าไปคุยกับลูกค้าได้ยังไงและสิ่งที่สำคัญ เราจะให้ลูกค้าเชื่อมั่นเราได้ยังไงว่าเอ๊ะ เราขายกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาเขาจะรู้ไหมว่าเราเราเราได้มีวิชาชีพตรงนี้หรือเปล่าเรามีความรู้ในด้านนี้หรือเปล่าหรือเชื่อมั่นเราได้ไหมว่าเรานำสินค้าตัวหนึ่งมาขายให้ลูกค้าเนี่ยเขาจะมั่นใจกับเราได้ยังไงก็วันนี้ก็รู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งก็อาจารย์เจมส์นะครับก็แนะนำบอกว่าต้องมาที่นี่เลย The Winner นะครับ The Winner ผมก็เข้าไปหาข้อมูลนะครับทาง YouTube ก็พิมพ์คำว่า The Winner เข้าไปใน YouTube ก็มีเขาเรียกว่าพี่นัทพี่นัทนะครับเจอพี่นัทอยู่คนหนึ่งนะครับก็อธิบายครับเกี่ยวกับ วิธีการสอนอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับใน YouTube ผมก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆก็ดูวิธีการสอนเบื้องต้นหลายๆอย่างมาเรื่อยๆนะครับก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆจนเจอว่าเขามีการเปิดคอร์สเรียนฟรีด้วยนะครับเรียนฟรี ก็ตัดสินใจเลยนะครับมาลงเรียนอยู่ที่นี่นะครับก็ วันนี้ได้มาลงเรียนต้องบอกว่าที่นี่ให้โอกาสเยอะแยะมากมายเลยให้โอกาสผมตั้งแต่ครั้งแรกเลยตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเรียนสองวันนี้ก็คือเราเรียนฟรีฮะเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับจนถึงวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชมารุตด้วยนะครับที่สอนให้ผมเรียนมาทั้งสองวันแล้วก็ผมได้ กลับเอานำความรู้ที่โค้ชได้สอนเนี่ยเอาเรานำไปประยุกต์ใช้นะครับใน อาชีพนะครับแล้วก็ในอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ผมตั้งใจอยากจะทำจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้กลับมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ เพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่นี่นะครับได้รับรู้กันนะครับก็ใครที่กำลังมองหาเขาเรียกว่า อยากจะเรียนต่อนะครับอยากอยากจะเรียนให้มันลึกมากกว่านี้ผมว่าตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าโค้ชนี่สอนแบบว่า ครั้งแรกที่เราเรียนนี่เราเข้าใจแล้วก็สนุกสนานกับโค้ชไปแล้วผมว่าทุกคนเป็นเหมือนผมแน่เลยว่าตอนแรกคิดว่าเฮ้ยการที่เราจะมานั่งเรียนในห้องเรียนกับกับการสอนนายหน้าหาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะต้องแบบน่าเบื่อแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ แต่พอเข้าเรียนจริงๆมัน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 ไม่น่าเบื่อเลยผมตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา ผมคิดว่าผมจะต้องง่วงนอนแน่ๆเลยไม่ง่วงเลยนะครับสนุกสนานมากๆแล้วก็ได้ความรู้กับ ทุกอย่างที่จดไปนี่คือเต็มหน้ากระดาษแน่นอนเลยนะครับให้ทุกคนโชคดีครับผม